สวัสดีค่ะพี่ก้าน ถ้าวันนี้เราอยู่กับสิ่งที่ไม่ใช่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องความสัมพันธ์ เราควรจะทำอย่างไรดีคะ
สวัสดีครับกิ่ง ถ้าเป็นตัวพี่นะ พี่จะเดินออกจากจุดนั้น แล้วเดินไปยังจุดที่ใช่ และก็ต้องชอบด้วย พี่จะไม่ทนอยู่ในสภาพที่ไม่ใช่ครับ
เพื่อนของกิ่งหลายคนนะ เจอกันทีไรก็มักจะบ่นให้ฟังว่าชีวิตไม่โอเคเลย แต่ก็ยังทนอยู่ไปวันๆ เพราะไม่กล้าที่จะเปลี่ยนแปลง
ใช่ครับกิ่ง คนเรากลัวการเปลี่ยนแปลง เพราะไม่รู้ว่าถ้าเดินออกจากจุดเดิมแล้ว ข้างหน้าจะเป็นอย่างไร เลยต้องยอมทนใช้ชีวิตที่บอกกับตัวเองทุกวันว่าไม่ใช่ ไม่ใช่
พี่ก้านมีคำแนะนำอย่างไรบ้างคะ กิ่งจะได้นำไปบอกต่อกับเพื่อนๆ เผื่ออาจจะเป็นทางเลือกใหม่ให้พวกเขาค่ะ
ได้ครับกิ่ง งั้นเราไปคุยกัน พร้อมๆ กับการพูดคุยกับท่านผู้ชมด้วยกันเลยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการตถตาชีวิต สนทนาสารธรรม รายการที่ไม่ได้ชวนให้หนีปัญหา แต่ชวนให้มองปัญหาด้วยใจที่เบาขึ้น เพื่อความสุขและความสงบแห่งใจ ผมก้านขอรายงานตัวครับ
สวัสดีค่ะ กิ่งค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อ พรุ่งนี้ที่ดีกว่า เริ่มจากวันนี้ที่กล้าเปลี่ยน พี่ก้านและท่านผู้ชมคะ ภาพของคนทำงานในออฟฟิศแต่ละคนมีสีหน้าที่เคร่งเครียด เอกสารกองเต็มโต๊ะ เหมือนกำลังแบกโลกไว้ทั้งใบเลยค่ะ
เห็นภาพแบบนี้แล้ว หลายคนคงรู้สึกว่าเหมือนตัวเองในตอนนี้เลย
และคำถามที่มักจะตามมาคือ เมื่อไหร่ชีวิตจะดีกว่านี้สักที
กิ่งเคยสังเกตไหมครับว่า เรามักจะฝากความหวังไว้กับคำว่าพรุ่งนี้
ใช่ค่ะพี่ก้าน พรุ่งนี้จะเริ่มดูแลตัวเอง พรุ่งนี้จะเริ่มออกกำลังกาย พรุ่งนี้จะใจเย็นกว่านี้ พรุ่งนี้จะลาออก พรุ่งนี้จะเปลี่ยนชีวิตใหม่
แต่พอพรุ่งนี้มาถึงเราก็เลื่อนไปเป็นมะรืนนี้
ทั้งที่จริงแล้วพรุ่งนี้จะดีหรือไม่ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับวันพรุ่งนี้ แต่อยู่ที่วันนี้มากกว่าใช่ไหมคะพี่ก้าน
ใช่ครับกิ่งคำว่ากล้าเปลี่ยนฟังดูยิ่งใหญ่มากนะครับ
แต่บางทีการเปลี่ยนไม่ต้องใหญ่เลยใช่ไหมคะ
แค่กล้ายอมรับว่าตอนนี้เราเหนื่อย ตอนนี้เราไม่ไหวแล้ว ตอนนี้เรากำลังฝืนอยู่กับสิ่งที่ไม่ใช่
นี่แหละค่ะ คือการเปลี่ยนขั้นแรกที่ไม่หลอกตัวเอง
ตรงนี้เองแหละกิ่ง ที่คำว่าตถตา เข้ามามีบทบาทในชีวิตของเราครับ
ตถตา ความเป็นเช่นนั้นเอง ไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการยอมรับความจริงใช่ไหมคะ
ใช่ครับกิ่ง โดยยอมรับว่างานนี้หนัก ยอมรับว่าคนนี้คบยาก ใจเราเหนื่อยล้า ความเป็นเช่นนั้นเอง
เมื่อไม่ต่อต้านความจริง เราจะเริ่มคิดได้ว่า แล้วเราจะดูแลใจตัวเองยังไงดี ใช่ไหมคะพี่ก้าน
ใช่ครับ แล้วกิ่งคิดว่าจากภาพคนทำงานในออฟฟิศนั้น ถ้าเริ่มเปลี่ยนแค่เรื่องเดียว ควรเป็นเรื่องอะไรครับ
กิ่งคิดว่าเริ่มเปลี่ยนจากความคิดที่ว่าต้องอดทนอย่างเดียว เป็นขอพักบ้างได้ไหม
ถูกต้องเลยครับ ไม่ต้องรอถึงพรุ่งนี้ แค่วันนี้เรากล้าพัก กล้าพูด และกล้าขอความช่วยเหลือครับ
เพียงแค่นี้วันพรุ่งนี้ก็เริ่มดีขึ้นแล้ว โดยไม่รู้ตัวใช่ไหมคะพี่ก้าน
คนส่วนใหญ่คิดว่า ธรรมะต้องอยู่ในวัด
แต่จริง ๆ แล้วธรรมะอยู่บนโต๊ะทำงาน อยู่ในกองเอกสาร อยู่ในอีเมลที่ยังไม่ได้ตอบใช่ไหมคะพี่ก้าน
อยู่ตรงที่เราเลือกจะเครียดเพิ่ม หรือวางใจลงสักนิดครับ
ถ้าวันนี้เรายังฝืนทำงานทั้งที่ใจพัง พรุ่งนี้จะดีขึ้นไหมคะ
อาจจะไม่ครับ แต่ถ้าเรากล้าเปลี่ยนวิธีคิด เปลี่ยนวิธีดูแลใจ พรุ่งนี้อาจจะยังไม่สมบูรณ์ แต่ใจของเราจะอ่อนโยนขึ้น ตถตา ความเป็นเช่นนั้นเอง
การดูแลใจให้อ่อนโยนนี่แหละค่ะ คือจุดเริ่มต้นของความเปลี่ยนแปลง พรุ่งนี้ที่หวังไว้ตามใจฝัน อาจไม่ทันหากวันนี้ยังฝืนอยู่ หากกล้าเปลี่ยนใจตนสักนิดดู แสงวันใหม่อาจเริ่มอยู่ที่วันนี้
งานกองล้นโต๊ะไม่ว่างวางทับใจ เพราะมัวไปแบกทุกอย่างไว้เต็มที่ ตถตาคือยอมเห็นตามความมี ว่าโลกนี้เป็นเช่นนั้นไม่เที่ยงแท้
พี่ก้านคะ สรุปแล้วพรุ่งนี้ที่ดีกว่า เราต้องกล้าเปลี่ยนในวันนี้ โดยที่ไม่จำเป็นต้องรอให้ทุกอย่างพร้อมใช่ไหมคะ
ใช่ครับกิ่ง แค่เรากล้าเปลี่ยนแม้เพียงเล็กน้อย พรุ่งนี้ย่อมดีกว่าวันนี้ และไม่ต้องรอให้ทุกอย่างพร้อมครับ
เปลี่ยนวิธีคิด เปลี่ยนวิธีดูแลใจของตัวเอง
และให้มองชีวิตด้วยตถตา ว่าอะไรที่เป็นอยู่ ความเป็นเช่นนั้นเอง
หากคลิปนี้ช่วยให้ท่านใจเบาสบาย และมีพลังในการกล้าเปลี่ยนแปลง ช่วยกันกดถูกใจและกดแชร์ ส่งต่อให้กับคนที่ท่านรักให้แพร่หลายด้วยนะคะ
ครับ และอย่าลืมกดติดตามหรือว่า subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดในการรับแรงบันดาลใจจากรายการตถตาชีวิตครับ
กิ่งขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมแสดงความคิดเห็นในคอมเมนต์ใต้คลิปนะคะว่า มีสิ่งใดที่ท่านตั้งใจจะเปลี่ยนแปลงในวันนี้ เพื่อวันพรุ่งนี้ที่ดีกว่าคะ
ผมและกิ่งขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่าน พบกับความสุขและความสำเร็จในการเปลี่ยนแปลงนะครับสำหรับวันนี้ผมและกิ่งขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ